สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกเบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้มางานแต่งงานของท่านตี๋เพิ่นนะครับ นะ อยู่อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับ นี่อยู่บ้านโต้นนะครับ มื้อนี้จารย์หลอยได้มาซอยงานแต่งเพิ่นนะครับ ของจารย์ตี๋นะครับ มาเบิ่งประตูทางเข้าครับ ท่านสบายใจเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวพร้อมพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเข้าไปบุกทางในครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เริ่มต้นถ่ายตั้งแต่หน้างานก่อนพี่น้อง นี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดรูปเฮ็ดหยังมาติดครับ เพิ่นว่าเฮ็ดเป็นทางเข้านะครับ เอา สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ เนี่ย แต่ละรูปของเพิ่นนะครับ เพราะว่าท่านตี๋เนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าของร้านป้ายไวนิลนะครับผม เพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบโชว์แหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> แน่นอน แน่นอนพี่น้องเอ๋ย
ครับ
อ่ะ เข้ามาในงานแล้วครับบัดนี้
นี่ไม้ตัว
นี่นะครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับ แหม มีจุดถ่ายรูปด้วย จุดถ่ายรูป อ้าว รูปตัวนี้คือตก อ้าว ไม่ไปสนใจรูปเจ้าเลยจารย์ตี๋ อ้าว ตั้งให้แล้ว เนี่ยนะครับ จุดถ่ายรูป เอาไว้ถ่ายรูปหมู่ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ครับ ฮัลโหล ใส่ละเพื่อนเจ้าบ่าว อยู่ใส่ละเพื่อนเจ้าบ่าว <laughs> สวัสดีครับ อยู่ข้างในบ่ อบต. อยู่ในเบิดแล้วบ่ โอ้ ครับพ่อ ครับ ครับ ผมทยอยเข้าไปใกล้ๆ แล้วพ่อ โอ้ พร้อมพัง พร้อมพัง ขออนุญาตนะครับ
เอาร่วมถ่ายรูป
เอาร่วม ร่วมครับ ร่วม แล้วขออนุญาตเก็บภาพก่อน
คนน้องพี่ชาย อ้ายน้อง
ใส่เพื่อนเจ้าบ่าวยกมือนะเพื่อนเจ้าบ่าวอ่ะ
อาจารย์ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
ยิ้มหน่อย เพื่อนล่ะ ยังมาเดี๋ยวเองยิ้มหน่อย
เด้
โอ้ ยังไม่ครบ
โอ้ เอาบ่ทันครบ
ท่านได้ครบ
เอาละครับ นี่นะครับ ถ่ายรูป
โอ้ย เป็นตาดีใจภูมิใจนำลูกนำหลานเนาะ มีเพื่อน เพื่อนฝูงหลาย ภาพกัน ถือว่าเป็นอนุสรณ์ต่อไป ถือว่า
กำลังถ่ายรูปหมู่กันอยู่นะครับ ขอจักรูปนะครับ บ่ทันเข้านำหมู่อยู่ บ่ทันเข้าอยู่ ถ่ายแต่วิดีโออยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย โอ้ บรรยากาศในงานนะครับ นี่เพิ่นมีลูกโป่งสวรรค์พร้อม คุณนายกิ๊กมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย โอ้ โอเค
เอาผูกแขนต่อ
อาจีปาปริก้าพร้อม
บ่ทันได้ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นี่มาไทยกันเนี่ย ให้ผูกนะเพิ่นเนี่ย
เป็นแล้ว
เนี่ยขออนุญาตให้คุณนายกิ๊กถือกล้องให้หน่อยต่อเลย จะไปกดปุ่มนะเดี๋ยวมันดับ ต่อไปเลยนะครับ
ปีต่อไป
สวัสดีพี่น้องครับป้าผูกแขน ท่านตี๋ครับ ท่านสบายใจเพิ่นเป็น เพื่อนเจ้าบ่าว ไปงานเต็ม ครับผม
ได้ไปเข้าไปได้ไป
นี่ พ่อเรา
อาจารย์ปราโมท
อาบน้ำเราก็ออกมา
เข้าไปเลยสิ
ไปถามเราว่า มาหาอีกซื่อๆแล้ว
ผูกยัง
หมู่เจ้าสาว
ข้างหลัง
ผูกแขนจัก500ก็พอดอกเพราะว่าเสียแค่ในวันเรื่อยอยู่
อาจารย์ปราโมทดิ เออแล้วเขามา
โอ้ มันก็ได้บ่ธรรมดาตัวเจ้าบ่าวเนี่ยใหญ่ขนาดว่า โอ้โหเลย เสียไปเสียไป
พอกันเบิด
พอกันเบิดเลย โอ้ยเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย
ไม่ใช่แขนใหญ่ ฝ้ายมันเล็ก ฝ้ายมันสั้น
จังซี่ต้องพิสูจน์
แขนสั้น แขนสั้นครับพี่น้องครับ โอ้ ฝ้ายสั้น
จ้า จ้า เดี๋ยวก่อนเอาเฟรมอาจารย์
มา
เดี๋ยวอาจารย์ลองรออาจารย์ก่อน
เออ จังซี่แค่เนี้ย เนี่ยแม่เสี่ยวมัน อ้าว ฮักกันแพงกัน หมั้นยืน หมั้นยืนเด้อ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเฮือนกัน บ่ขี้คร้านเลี้ยง เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา อ้าว อยู่กันจนเฒ่าจนแก่
เต็มเฮือน
สาธุ ขอบคุณครับ ขอบคุณตากล้องกิ๊กด้วยนะครับ นี่ สิเก็บภาพไว้ไปลงยูทูบให้นะครับผม ท่านตี๋ ท่านสบายใจนี่
บ่ผูกคอแก้วได้เด้ ผูกแก้วได้เด้
เออ ลืมผูกเพื่อนเจ้าบ่าววะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อแลงจะผูก
ไปแข่ง ไปแข่ง
มื้อแลงจะผูกเขา
โอเค โอเค
เนาะ เออ แตกเลยเนาะ
แตกด้วย
เดี๋ยว เจ้าได้ขุนช้างมาแต่ไสเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย
ถ้าเบิ่งข้างล่างคือ
ไอ้ เบิ่งดูข้างล่างอะ
บ่แม่นขุนช้าง กุมารทอง
โอ้ กุมารทอง
เจ้าบ่าวได้แล้วนั่น
โอ้ เจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าวคือหล่อกว่าเจ้าบ่าววะ
ว้าย เดี๋ยวว้าย กินโมเลนไว้ล่ะ
โอ้
มาผิดงานบ่ เอามาแต่ มาแต่
อ่ะ เรียนเชิญนะครับเด้อ
เจ้าสาวแมว เป็นผู้เฒ่าแม่เตี้ย เอาเตี้ย
อ่ะ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ ขออนุญาตนั่งนำคุณแม่นี่ล่ะ
เอาอาจารย์ก็ไปเข้าภาพนำสั่งลูกศิษย์
อย่ามันรูปไปไกลไหมครับ
ครับ มีแต่ลูกศิษย์นี่แหละ ลูกศิษย์หลานนี่ลูกศิษย์ โอ้ เพิ่นมาอยู่วัดต้นใกล้สิ 60 ปีแล้ว ถามเพิ่นว่าเกษียณปีหน้า ว่ามันเกษียณไปพอแฮงแล้ว สอนหลานผมจักว่าจักคนแล้ว ยังบ่ทันเกษียณอยู่ อาจารย์ปราโมทย์ครับ
จอย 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 พ่อ เอิ้นพี่จอยเขา
จอยจอย เพื่อนๆเข้ามา
โอ้ ครูแก้วเคลียร์ข้างมาปั๊บอยู่กุมารทองนะเด้อ กุมารทอง
ครับ
กุมารทองครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง
เนี่ย คุณแม่กำลังเซล
ที่มา
คุณแม่เซลท่านสบายใจนะครับผม เพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ
ในงานมงคล นะครับ
อีพ่อโฆษกครับพี่น้องครับ นี่
อาจารย์เป็นอย่างสูงยิ่งครับ ที่มา
อีพ่อโฆษกเสียงใสเสียงดี นี่ครับบรรยากาศภายนอกนะครับผม นี่อีพ่อโฆษกเราก็เว้าไปเรื่อยๆนะพ่อเด้อ นั่น
เพิ่นว่ามันเป็นลูกศิษย์ดอก ลูกศิษย์หลานกัน ลูกหลาน ว่ามันเกษียณแต่บ่แห้งแล้ว ยังแต่เกษียณอยู่
อันนี้จะเป็นแผนกของสมมานะครับเนาะ นี่แผนกของสมมานะครับ ครับแม่ แผนก สว นั่นก็คือ
แผนก สว ด้วยจ้า
นั่นก็คือแผนกผู้สูงวัย โอ้ <laughs> คุณแม่ แผนกสูงวัยว่าซั่นนี่แม่ว่า อันนี้แผนกของชำร่วย หรือว่าของสมมานะครับผม นี่นะครับ นี่แหละครับ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ มีงานแต่ง มีนะครับ ตามฮีตตามคองนะครับ ขาดบ่ได้นั่นก็คือการถ่ายรูปนะครับ การถ่ายรูป การถ่ายรูปนี่คือในงานแต่งนี่ เป็นสิ่งที่ฮิตที่สุดนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ลุกบ่ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าพี่น้องหลายนะครับ
เอาผม เอาแล้วผมพาลงมาหนึ่ง บางคน
เออ
เอาใจจบกัน
เอ๊
ไม่ได้จูบด้วย มันใกล้กัน
เอาใหม่ดู เอาใหม่ดู ยังก่อ ยังก่อ
บ่ได้จูบแต่มันใกล้กันซื่อๆ
เออ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ
หาเพิ่น
ถ้าเจ้าบ่าวว่าสิมาจูบหยังตอนนี้ กูจูบซุมื้อ ว่าซั่นเจ้าบ่าวว่า
เอาแล้วไป แล้วเราตี เอาหอมแก้มกันเราตี ว่าอยากอายเนาะ
แล้วไป แล้วไปบัดนี้ แล้วไปบัดนี้
แล้วไปอยากอาย
อ่ะ ชุดใหม่มาบ่บัดเนี่ย โอ้ย เอา เพื่อนเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าวยืนคนละฝั่งเลยติ โอ้ ยามใดงานเจ้าของบัดนี้ยามใด
ปีหน้า ปีหน้า
ปีหน้าติ ข่อยสิได้มาผูกแขนอีกวะ เอาอีกเด้อ ออกยูทูบได้เด้อ ออกยูทูบได้เด้อ
ปีหน้า
ปีหน้าแม่นวะ เอาละครับ
ปีหน้าและปีหน้า
โอ้ย นั่น อีแม่เราบ่ทันแล้ว แต่อีแม่บ่ทันแล้วเด้อ เพื่อนเจ้าบ่าวไปไสบ่ทันได้เด้อ หาเก้าอี้บ่ เก้าอี้ว่าท่านสบายใจ
บ่เป็นหยังครับ
สบายใจอย่างเดียว โอ้ แน่นอนเลย เจ้าว่าใส่รอหงำพระเอกแท้หงำ
เจ้าคือมาช้าแท้
เอ้า ข่อยไปหาส่งลูกชิ้นข่อยอยู่ ไปเลาะส่งลูกชิ้นอยู่แหม
โอเค โอเค
ไปส่งลูกชิ้นอยู่เคอรี่สองชุดนะบัดนี้สองเจ้าแล้ว เหลืออีกสองเจ้า
โอ้ ไปเลย มา ขอบคุณลูกหลาน นี่คือว่าเป็นลูกหลาน หลานเคยแม่น ลูกเคยแต่แม่น มันก็มาฮอด
ครูแก้ว
ครูแก้ว ครูแก้ว <laughs> เออ ลูกกอก ลูกกอก <coughs> โอ้ ครูแก้วได้อีหลีอ่ะ 20 บาทสองตา แข้ง โอ้ย อย่าบอกแฮง อย่าบอกแฮง มันออกกล้อง เออ แข้งคือหยังพี่น้องบ่ฮู้เนาะ ดอกแข้ง แตก เออ เว้าโน่หัวม่วนกันพี่น้องครับ อ้าว โอเค มื้อนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ เด้ ผูกแขนน่ะ เอา เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ นะครับ พี่น้องครับ ฝากแฟนคลับ FC ครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้มางานแต่งของจารย์ตี๋นะครับ ท่านสบายใจนะครับ เพิ่นเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะครับ สำหรับท่านตี๋นะครับ นี่นะครับ คู่ชีวิตเพิ่นนะครับ เป็นพยานรักนะครับ มื้อนี้จารย์ลอยได้มาเป็นพยานรักให้เพิ่นนะครับ พี่น้อง เอา โอเค เบิดแล้ว ไปเนาะ ท่านเจ้าบ่าว ท่านเพื่อนเจ้าบ่าว ท่านเจ้าสาว <laughs> สา มั่นยืน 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 มั่นยืนครับผม เอา